ต่อไปเป็นการจับฉลากของดิวิชั่นสองซีซั่นสามครับ ใช้ระบบ Random Number แต่ละ clan ทั้งหมด เจ็ดสิบสอง clan จะมีหมายเลขของแต่ละ clan ให้ไว้แล้วครับ กลุ่ม A สี่ทีมแรก สาม สี่ หก เก้า เก้า เลขสาม E C I O หมายเลขสี่ชบา หกสิบห้า นาโอมิ เก้า Z W E A D ต่อไปเป็นกลุ่ม B สี่แคนนะครับ ห้า สามสิบเอ็ด ห้าสิบ สิบแปด ห้า โซ สามสิบเอ็ด ไซส์ไลน์สิบแปดบวก ห้าสิบ ห้าสิบ เซนเอฟซี สิบแปดแคน เอส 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 ครับ กลุ่ม C ทั้งหมด สี่แคนนะครับ หกสิบสอง สี่สิบสาม ยี่สิบเก้า หกสิบแปด หกสิบสอง เอ็ม เจ็ด สิบสาม แคนลอย ยี่สิบเก้า พี เอส ที หกสิบแปด สี่ อี เอ็ม ต่อไปเป็นสี่ทีมของกลุ่ม D ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบสอง หกสิบเอ็ด สี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เฟิร์ส เจ็ดสิบสอง ดี โอ แอล หกสิบเอ็ด อาร์ เอส อี สี่สี่ สิบสี่ วอ ต่อไปเป็นสี่ทีมของกลุ่ม E นะครับ หกสิบสี่ หก แปด หกสิบสาม หกสิบสี่ ซี พี เอส หก เอช ที อาร์ แปด สตอ เก้า ไอ เอส ยู ต่อไปเป็นสี่แคนของกลุ่ม F สี่สิบสอง ห้าสิบหก สิบหก ห้าสิบห้า สี่สิบสอง บี อี ที ห้าสิบหก เมจิก สิบหก อี เอ็ม พี ห้าสิบห้า เอ็น เอ็ม บี ต่อไปเป็นสี่ สี่แคนของกลุ่ม G นะครับ หกสิบหก สามสิบหก ยี่สิบห้า หกสิบเก้า หกสิบหก เอส ที เอ็ม สามสิบหก จี อาร์ แปด ยี่สิบห้า อาร์มี่ หกสิบเก้า เอ็น อาร์ ต่อไปเป็นสี่แคนของกลุ่ม S นะครับ สี่สิบแปด สามสิบสี่ สามสิบสาม สี่สิบ สี่สิบแปด อี อี ซี เอส ขอโทษนะครับ อี อี เอส ซี สามสิบสี่ ที เอช เอฟ ซี สามสิบสาม E บวก T สี่สิบ เอฟ เอ เอส ที อีกแปดกลุ่มที่เหลือครับจะแบ่งทั้งหมดเป็นกลุ่มละห้าแคนนะครับ กลุ่มละห้าแคนนะครับ สี่สิบเอ็ด ห้าสิบสาม ยี่สิบหก เจ็ดสิบเอ็ด ห้าสิบเจ็ด สี่สิบเอ็ดแคน ที ดับเบิลยู ห้าสิบสามแคน เอ็ม เอ็กซ์ เอ็ม ยี่สิบหก ยี่สิบหก ห้า H เจ็ดสิบเอ็ด L M E ห้าสิบเจ็ด A C E ต่อไปเป็นกลุ่ม J นะครับ ห้าแคน ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด ห้าสิบสี่ สี่สิบห้า สิบสอง ยี่สิบ อัพไลน์ ยี่สิบเจ็ด บี เอฟ ห้าสิบสี่ E S C T H E S C T H สี่สิบห้า จิโก สิบสอง T A G ต่อไปเป็นห้าทีมห้าแคนของกลุ่ม K นะครับ สามสิบแปด เจ็ด หกสิบ ยี่สิบเอ็ด สามสิบห้า สามสิบแปด F M R เจ็ดสมาย หกสิบ พี เอส ยี่สิบเอ็ด ดี ที เอฟ สามสิบห้า ม้าหมุน ต่อไปเป็นห้า ห้าแคนของกลุ่ม L หกสิบเจ็ด สิบสี่ ยี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบเอ็ด หกสิบเจ็ด ที อี ซี สิบสี่ ยี่สิบห้า จี เอ็น ยี่สิบแปด วิกตอรี่ สี่สิบเก้า แมนสิบแปดบวก ห้าสิบเอ็ด บี จี เอ็น ต่อไปเป็นห้าแคนของกลุ่ม M นะครับ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า สี่สิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบเก้า ห้าสิบแปด ดี ยู โอ ครับ ห้าสิบเก้า ดี เค สี่สิบเจ็ด เดวิล สิบเจ็ด วินเนอร์ สิบเก้า เอ วี ต่อไปเป็นห้าแคนกลุ่ม N นะครับ สิบ สามเก้า สี่หก หนึ่ง ห้าสอง สิบกลุ่ม H I S สามสิบเก้า ดับเบิลยู เอช สี่สิบหก จอมโจร หนึ่ง อาร์ เอส เอฟ ห้าสิบสอง ไอ อาร์ แอล ต่อไปเป็นห้าแคนของกลุ่ม O นะครับ สิบห้า เจ็ดสิบ ยี่สิบสอง สามสิบสอง สอง สิบห้า สิบห้า เอ เอ็ม ดี เจ็ดสิบ ดับเบิลยู เอ พี ยี่สิบสอง บี แอล สิบแปดบวก ดีจัง มันยุบไม่ได้ไม่ได้เลย สามสิบสอง ไซส์ไลน์สิบแปดบวก เลขสอง แซด ดับเบิลยู อี ต่อไปกลุ่มสุดท้ายของห้าแคนของกลุ่มสุดท้ายนะครับ สิบเอ็ด ยี่สิบสาม สามสิบ สิบสาม สามสิบเจ็ด สิบเอ็ด ดับเบิลยู ที เอฟ ยี่สิบสาม ที เอฟ สามสิบ ซี อาร์ เอช สิบสาม ดี จี ดี จี ดี สามสิบเจ็ด อาร์ เอ็น อ่าพอดีมันผิดพลาดอยู่กลุ่ม A นะครับ ไซส์ไลน์ เอ้ยกลุ่ม B ครับ กลุ่ม B ไซส์ไลน์สิบแปดบวกที่จริงมันเป็นหมายเลข หมายเลขสามสิบเอ็ดเป็นแคนสตาร์ครับ โอเคครับ สรุปนะครับ กลุ่ม A มี อี ซี ไอ โอ ชบา นาโอมิ แซด ดับเบิลยู อี เอ็น เอ ดี กลุ่ม B มีโซสตาร์เซน เอส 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 กลุ่ม C มี เอ็ม เจ็ด ร้อย พี เอส ที สี่ อี เอ็ม กลุ่ม D มี First ดี โอ แอล อาร์ เอส อี วอ กลุ่ม E มี ซี พี เอส เอช ที อาร์ Store ไอ เอส ยู กลุ่ม F บี อี ที Magic อี เอ็ม พี เอ็น เอ็ม บี กลุ่ม G เอส ที เอ็ม จี อาร์ แปด Army เอ็น อาร์ กลุ่ม H อี อี เอส ซี ที เอช เอฟ ซี อี บวก T เอฟ เอ เอส ที กลุ่ม I ที ดับเบิลยู เอ็ม เอ็กซ์ เอ็ม ห้า เอส แอล เอ็ม อี เอ ซี อี กลุ่ม J Upline บี เอฟ อี เอส ซี ที เอส จิโก ที เอ จี กลุ่ม K เอฟ เอ็ม อาร์ Smile พี เอส ดี ที เอฟ ม้าหมุน กลุ่ม L ที อี ซี ยี่สิบห้า เจ เอ็น Victory Man สิบแปดบวก บี จี เอ็น กลุ่ม M ดี ยู โอ ดี เค Devil Winner เอ วี กลุ่ม N เอช ไอ เอส ดับเบิลยู เอช จอมโจร อาร์ เอส เอฟ ไอ อาร์ แอล กลุ่ม O เอ เอ็ม ดี ดับเบิลยู เอ บี บี แอล สิบแปดบวกไซไลน์สิบแปดบวก แซด ดับเบิลยู อี กลุ่ม P ดับเบิลยู ที เอฟ ที เอฟ ซี อาร์ เอส จี ดี อาร์ เอ็น โอเคครับ